คริสเตียนก็ทักมาหาผมจะเอาเสื้อผ้าไปลง Vogue นะเพราะเห็น FKA Twigs เขาไปใส่ในรายการของ Genius ผมก็เฮ้ยนี่จริงเหรอวะมันแบบว้าวเมื่อก่อนคือเล่นยาทุกวัน in love มากเลยผมเกมวันเกิดพ่อ สวัสดีครับกันเนอร์ Rocheboy อายุ 21 ปี ตอนนี้ทำแบรนด์เล็กๆอยู่เป็น custom ชื่อโรเช่บอย จริงๆโรเช่มันเป็นชื่อยาชนิดหนึ่งที่ผมชอบกิน เมื่อก่อนคือเล่นยาทุกวันอะมัวซัวมากๆเลย ดูดม้าดูดไอซ์กัญชาแบบว่าผม in love มากเลยผมเกมวันเกิดพ่อ พ่อผมต้องไปประกันตัวผมตอนเที่ยงคืน ก็เสียใจแต่ว่าก็ยังเลิกไม่ได้คุณแม่ก็ร้องไห้ทุกวัน แต่ตอนนี้ผมก็ไม่ได้เล่นแบบเมื่อก่อนแล้วนะครับ หลังจากบำบัดนะครับก็เป็นคนปกติมา2 ปีแล้วรู้สึกดี คือผมชอบเก็บเสื้อมือสองพอเก็บไปเก็บมาเลื่อน IG ดูเจอเสื้อเหมือนเราอีกแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าอยากได้เสื้อที่มันไม่มีใครมีก็เลยลองไปซื้อจากที่ห้างนะแล้วก็ผมเย็บไม่เป็นก็ดูใน YouTube ดูไปแล้วก็เย็บไปโดยไม่รู้จุดหมายว่ามันจะขายได้หรือเปล่าเพราะก็ไม่รู้ว่าจะมีใครชอบแบบผมหรือเปล่า ผมก็หา inspire ดูหนังฟังเพลงดูมิวสิกวิดีโอ MTV เก่าๆ in love มากทุกอย่างมัน inspire ผมอะแบบมันหยิบจับมาได้แล้วก็มาผสมกันอะเป็น custom เสื้อตัดต่อรวมหลายๆอย่าง culture ดนตรี culture หนังซิดกับแนนซี่ผสมกางเกงกุชชี่ของคุณป้าวันนั้นดูแฟชั่นโชว์ของกุชชี่อยู่พอดีมันก็มันๆดีมันไม่มีตัวไหนเหมือนกันสักตัวมันออกมาจาก feel ผมอะ ตัวที่ชอบที่สุดคืองานชิ้นแรกของผมที่ขายได้เสื้อ Sex Pistols ครับขายให้ FKA Twigs ครับศิลปินจากเกาะอังกฤษเขา DM มาหาผมแล้วก็ขอซื้อ เขาชื่อคริสเตียนก็ทักมาหาผมจะเอาเสื้อผ้าไปลง Vogue นะเพราะเห็น FKA Twigs เขาไปใส่ในรายการของ Genius ผมก็เฮ้ยนี่จริงเหรอวะแล้วข้างหลังมันมีติ๊กถูกด้วยเป็นคนแบบ official อะแบบว่าเอ้ยแม่งไม่ปั่นแล้วคนทักมาปั่นผมนี่เยอะมากมันก็เป็นคำถามแบบ10 ข้อถามประวัติผมว่าเกิดที่ไหนโตมาแบบไหนชอบฟังเพลงแบบไหนผมก็ไม่คิดว่าแบบเขาจะเอาเรื่องของผมไปลงจริงๆอะครับก็ thank God ครับมันแบบว้าว เขาก็ดีใจมากแบบว่าจากเมื่อก่อนคือแบบผมไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยไม่ว่าผมจะทำอะไรตั้งแต่เด็กเลยบ่นอยากได้เปียโนอย่างเงี้ยคุณแม่เขาก็ซื้อมาให้เลยไม่ว่าผมจะทำอะไรเขา support ผมทุกอย่าง ผมไม่สนใจเขามองไงก็ช่างมันความคิดเขาอะเนาะ ก็ลองหาตัวเองดูครับถ้าหาตัวเองเจอก็ดีผมยังไม่คิดเลยว่าผมจะทำอะไรอย่างนี้ได้แบบหลายแสนแล้ว no future ก็รู้สึกงงกับตัวเองฮะแล้วก็ดีใจ ที่ เฮ้ยมันได้ด้วยวะเรามันก็ได้จริงๆด้วย